เวย์โปรตีนต้องกินตอนไหนดี หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเวย์โปรตีนเนี่ยมันควรจะกินตอนไหนถึงจะดีที่สุดนะครับ หลายๆคนก็คงได้ยินมานะครับว่าเฮ้ยกินตอนเช้าดีไหมกินก่อน weight ดีไหมกินหลัง weight ดีไหมหรือว่ากินก่อนนอนดีไหมนะครับสี่เวลาเนี่ยเป็นสี่เวลายอดฮิตที่มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับใครฟังคลิปนี้จบนะครับจะเข้าใจแน่นอนแล้วก็จะเลิกกังวลเลิกสงสัยแน่นอนนะครับว่าไอ้เวย์โปรตีนเนี่ยมันควรต้องกินตอนไหน แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนแล้วกันว่า ถ้าเกิดสมมุติเรากินตอนเช้าเนี่ยสิ่งที่ได้เลยคือ ถ้าเรากินเวย์โปรตีนตอนเช้านะครับในระหว่างวันเนี่ยเราจะไม่ค่อยหิวครับเราจะไม่ค่อยโหย เราจะไม่ค่อยแบบอยากกินจุ๊บจิ๊บนะครับเพราะว่าเราได้โปรตีนในในวัดในปริมาณที่แบบมากเพียงพอในช่วงเช้านะครับในระหว่างวันน่ะเราก็จะไม่โหยไม่หิวไม่กินจุ๊บจิ๊บนะครับอันนี้คือข้อดีของมันนะครับส่วนอันที่สองนะครับถ้าเกิดกินเวย์โปรตีนก่อนออกกำลังกายเกิดอะไรขึ้นนะครับปกติแล้วนะครับในบางคนนะที่เขารู้สึกว่าแบบมันต้องหาอะไรกินก่อนอะต้องหาอะไรรองท้องก่อนถึงจะ weight training ได้ถึงจะมีแรงนะครับเขาก็อาจจะเลือกเวย์โปรตีนเป็นทางเลือกเพราะว่าอะไรเพราะมันดูดซึมง่ายครับมันกินง่ายครับมันพกพาไปไหนได้สะดวกสบายนะครับก็สามารถกินเวย์โปรตีนก่อนออกกำลังกายได้ครับ อ่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับต่อมาคือเฮ้ยพี่หรือมันต้องกินหลังออกกำลังกายนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าหลังออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยต้องการโปรตีนกลับเข้ามาซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับเขาเรียกว่าเป็น golden time เลยก็ว่าได้นะครับถามว่าจริงไหมก็สุก็ถูกครับก็ถูกส่วนหนึ่งครับว่าเฮ้ยตอนเราออกกำลังกายเสร็จเนี่ยร่างกายมีการทำลายกล้ามเนื้อนะครับแล้วเวลากินโปรตีนเข้าไปกินสารอาหารเข้าไปเนี่ยร่างกายจะได้หยุดกระบวนการนั้นแล้วจะได้เปลี่ยนมาเป็นการซ่อมแซมมาเป็นการเสริมสร้างนะครับอันนี้คือข้อดีของการกินเวย์โปรตีนหลัง weight นะครับแล้วถ้าเกิดว่ากินก่อนนอนนะพี่เหมือนกันครับกับตอนกินตอนเช้าเลยคือถ้าสมมติบางคนเนี่ยหิวแล้วมันนอนไม่หลับนะครับก็อาจจะกินเวย์โปรตีนสักสกู๊ปนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยเข้านอนเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเท่าที่ฟังมาทุกคนเริ่มสงสัยต่อไปแล้วใช่ไหมว่าแล้วตกลงต้องกินตอนไหนผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับกินตอนไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกเลยครับเพราะอย่าลืมนะอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้มันมีข้อดีต่างกันมันมีข้อดีต่างกันแล้วเราทำไมถึงต้องเอามาเป็นข้อกำหนดครับว่าเฮ้ย ต้องกินหลัง weight เท่านั้นหรือถ้าเกิดหิวกินไม่ได้เหรอก่อน weight ไม่ได้เหรอเช้าไม่ได้เหรอเย็นไม่ได้เหรอได้เหมือนกันหมดครับเราไม่ใช่แบบระดับนักกีฬาที่มันต้องมีระยะเวลาแบบเฮ้ยกี่โมงต้อง load carb เฮ้ยกี่โมงต้องกินโปรตีนเฮ้ยกี่โมงต้องกินอันนู้นอันนี้เราไม่ได้แบบต้อง fix ไม่ต้อง strict ขนาดนั้นนะครับเราเป็นแค่แบบเฮ้ยอยากจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพื่อลดน้ำหนักลดไขมันลด fat เปลี่ยนหุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องมีระยะเวลาที่มันตายตัวขนาดนั้นไม่ใช่แค่เพียงเวย์โปรตีนนะครับน้ำมันมะกอกอาหารข้าวอันนู้นอันนี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของกินนะครับเราสามารถจัดสรรเวลากินของเราเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปฟังตรงนู้นตรงนี้มาว่าเฮ้ยต้องกินตอนนี้อย่างเดียวนะต้องกินตอนนู้นอย่างเดียวนะถ้าสมมตินะเราไปหางานวิจัยอ่านสมมตินะสมมติสมมติว่าเฮ้ยเนี่ยต้องกินเวย์โปรตีนตอนตีสี่สี่สิบห้าร่างกายดูดซึมดีที่สุดถามว่าเราจะตื่นมากินไหมครับตอนตีสี่สี่สิบห้ามันก็ไม่ถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับอ่าไลฟ์สไตล์ของเราไม่สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเราถูกไหมเราไม่สะดวกอ่ะใครจะมาตื่นกินตอนตีสี่สี่สิบห้าต่อให้มันดีให้ตายแค่ไหนมันก็ไม่ตื่นอยู่ดีถูกไหมครับเอาเวลาที่เราสะดวกเอาเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบโอเคช่วงนี้แหละฉันสะดวกช่วงนี้แหละฉันกินได้ช่วงนี้แหละโอเคช่วงนี้แหละฉันว่าโอเคละกินแล้วก็อิ่มกินแล้วก็ไม่หิวนะครับกินแล้วรู้สึกสะดวกสบายเอาแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ทำได้อย่างตลอดต่อเนื่องทำให้แบบมันไม่กดดันตัวเองมากเกินไปนะครับเป้าหมายมันจะได้ถึงนะครับอันนี้ก็คือ คำตอบของคำถามนี้นะครับว่ากินเวย์โปรตีนตอนไหนดีนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะเทรนออนไลน์นะครับตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์สามเดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับสามเดือนเปลี่ยนหุ่นเป็นการเทรนแบบ private ส่วนตัวหนึ่งหนึ่งในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่ได้ในคอร์สเทรนเลยคือหนึ่งโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็น skinny fat yo-yo effect fat ไม่ลงน้ำหนักไม่ลงมาน้ำหนักตันต้องทำยังไงบ้างนะครับผมทำตารางอาหารส่วนบุคคลให้หมดนะครับคำนวณใหม่ให้คนต่อคนนะครับต้องกินอะไรเท่าไหร่บ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่นะครับไม่ต้องคำนวณแคลผมคำนวณให้แล้วกินตามน้ำหนักอาหารที่ผมคำนวณให้ได้เลยกินที่บ้านก็ได้ ไปกินข้างนอกบ้านก็ได้นะครับใช้ชีวิตได้ง่ายมากๆนะครับส่วนที่สองนะครับเป็นโปรแกรมออกกำลังกายว่าต้องออกกำลังกายยังไงบ้างอยู่บ้านต้องทำยังไงอยู่ยิมต้องทำยังไงอยู่คอนโดต้องทำยังไงมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างผมมีท่าฝึกท่าสอนให้หมดนะครับส่วนที่สามนะครับเป็นโปรแกรม cardio ครับว่าต้องออกกำลังกายกี่นาที cardio กี่นาทีโซนหัวใจเท่าไหร่หัวใจต้องเต้นเท่าไหร่บ้างนะครับผมคำนวณให้หมดนะครับแล้วเป็นคอร์สเทรนแบบ private ส่วนตัวหนึ่ง หนึ่งในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจนะคลิกลิงก์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยแล้วก็ใคร commit แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ไลน์ส่วนตัวแล้วก็ค่อยมาคุยกันต่อนะครับว่าต้องเริ่มยังไงต้องทำยังไงต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมนะสุดท้ายนี้นะครับช่วยกดติดตามให้หน่อยกำลังจะไปถึงแสน sub ครับ